สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป สื่อเกาหลีใต้นะครับได้ออกมารายงานข่าวนะครับเกี่ยวกับข่าวดังก่อนหน้านี้ที่เดอะกุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับอดีตดาวยิงทีมชาติไทยแล้วก็อดีตแข้งตำนานสโมสรลัคกี้โกสตาร์ FC โซนะครับออกมาพูดว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่คุมทัพฮองอัญญาลายนะครับมีโอกาสที่จะคุมทัพทีมชาติเวียดนามในอนาคตอันใกล้ โดยสื่อเกาหลีใต้นะครับได้นำข้อมูลของสื่อเวียดนาม ในการนำเสนอหลังข่าวซิโก้ออกมาอย่างครึกโครม ได้นำเสนอว่าเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับมีข่าวเชื่อมโยงในการคุมทัพทีมชาติเวียดนาม นั้นถูกต้องแต่เพียงไม่พอใจแทนที่ปาร์คฮังซอสื่ออีกรายนะครับก็มีการสนับสนุนปาร์คฮังซอนะครับในการทำงานของทีมชาติเวียดนามนะครับนำเสนอข่าวว่าเป็นเรื่องจริงที่เกียรติศักดิ์ได้มีการเปลี่ยนฮองอันยาลายจากทีมที่อ่อนแอให้กลายเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งและเขาเป็นผู้นำที่น่าดึงดูดซึ่งอาจจะมีความกดดันปาร์คฮังซอบ้างในกระแสนิยมแต่จะอยู่กับทีมต่อไป สำหรับข่าวต่อไปครับเดินหน้าค้าแข้งเป็นฤดูกาลที่ 4 สำหรับอุ้มธีรธรบุญมาทันนะครับนักเตะแบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่ยังคงอยู่ยงคงกระพันในเจลีกโดยปัจจุบันนะครับยังคงเป็นแกนหลักของสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยอดทีมในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนอกจากการเดินหน้าค้าแข้งต่อเนื่องแล้ว อุ้มเนี่ยยังเป็นนักเตะไทยคนแรกนะครับที่เดินหน้าคว้าแชมป์เจลีก1ได้เป็นคนแรกแน่นอนว่าด้วยมาตรฐานด้วยการลงเล่นอย่างต่อเนื่องเนี่ยแถมได้รับความไว้วางใจเป็นแกนหลัก ในกรอบซ้ายทำให้ชื่อเสียงของธีรธรได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากบรรดาแฟนบอลของญี่ปุ่นและก็แฟนบอลชาวไทยด้วย เมื่อฝีเท้าที่ดีอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับนักเตะอาชีพที่ชื่อว่าธีรธรบุญมาทันเนี่ย เรื่องของการตอบแทนในเรื่องของการสัญญาแล้วก็เรื่องของการว่าจ้างทุกอย่างก็ดีตามไปด้วยตั้งแต่ในปี 2018 นะครับที่มีโอกาสในการค้าแข้งที่ประเทศญี่ปุ่นกับสโมสรวิสเซลโกเบก่อนที่จะโยกมาเล่นให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสธีรธรบุญมาทันนะครับกลายเป็นผู้เล่นที่สร้างความยั่งยืนในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตจากฝีเท้าของตัวเองตลอดทั้ง4ฤดูกาล2สโมสรทั้ง วิสเซลโกเบแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอส แบ็กซ้ายทีมชาติไทยเนี่ยฟันค่าเหนื่อยในเรื่องของเงินเดือนนะครับรวมทั้งสิ้น180ล้านเยนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 52.2 ล้านบาทซึ่งเงินเดือนจำนวนนี้ถูกเปิดโดยเว็บไซต์หนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ รายได้ตรงนี้ยังไม่รวมรายได้อื่นๆซึ่งโบนัสแมตช์วินและก็การเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆด้วยเรามาดูรายได้ของธีรธรบุญมาทันนะครับว่าทั้ง4ฤดูกาลใน การเตะที่ญี่ปุ่นนะครับเขาได้เท่าไหร่กันบ้าง ในปี 2018 นะครับธีรธรมีรายได้อยู่ประมาณ 14.5 ล้านบาทไทยนะครับต่อปี ในปี 2019 นะครับรับอยู่ที่ 8.7 ล้านบาทไทยต่อปี ในปี 2020 นะครับ ธีรธรรับอยู่ที่ 14.5 ล้านบาท ไทยต่อปี แล้วก็ในปี 2021 นี้นะครับรับอยู่ที่ 14.5 ล้านบาทไทยต่อปี สำหรับข่าวต่อไปครับ บอร์ดใหญ่ของทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเชื่อมั่นว่าหากทีมได้สปอนเซอร์หนุนทีมเพิ่มขึ้นเพื่อต่อยอดหานักเตะเสริมทัพจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมในการสู้ศึกซีซั่น 2021-22 ได้อย่างแน่นอน สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเจ้าของแชมป์ฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพ 2020-21 ซึ่งล่าสุดนะครับบิ๊กฮันซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษา ได้มีการเปิดเผยถึงแผนงานเตรียมทีมในการลุยฤดูกาล 2021-22 ว่าในฤดูกาลหน้านะครับสิ่งแรกที่มีความคาดหวังคือการลุ้นแชมป์ไทยแลนด์ แชมเปี้ยนคัพ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตั้งเป้าในฟุตบอลไทยลีกที่เราจะต้องเกาะกลุ่มในพื้นที่สโมสรเอเชียให้ได้ และเดี๋ยวก็จะมาดูกันอีกครั้งนะครับว่าในช่วงปลายเลกแรกเนี่ยว่าเราจะยืนอยู่จุดไหน แล้วจะต้องไปเสริมจุดไหนต่อ เรื่องลุ้นแชมป์ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเรื่องนี้ถ้าเรามีสปอนเซอร์เพิ่มเข้ามาสักนิดหนึ่งเพื่อนำมาเสริมทีมในตำแหน่ง2ตำแหน่งที่เราคิดว่ายังขาดอยู่และผมคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์อีกครั้งครับ ส่วนเรื่องของเม็ดเงินในการทำทีมของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในฤดูกาล 2021-22 นี้ บิ๊กฮันเผยว่าถ้าเม็ดเงินมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ 15-20% เนี่ยโอกาสลุ้นแชมป์ลีก จะสบายสำหรับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอาจจะต้องถึง100ล้านบาทในการทำทีม แต่ยังคงไม่เกินหลักร้อยล้านแน่นอน สำหรับข่าวต่อไปครับอเลฟ วิเอล่านะครับซานโตสแนวรับชาวบราซิลของทัพช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC นะครับทีมในศึกไทยลีก 1 โพสต์อำลาสโมสรเรียบร้อยแล้วนะครับหลังพึ่งพาทีมรอดชั้นไทยลีก อย่างหวุดหวิดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา แนวรับชาวบราซิลปีการเปิดเผยว่าสวัสดีครับ ผมอเลฟ เอวิล่าซานโตสวันนี้ความสัมพันธ์ของผมกับสโมสรสุพรรณบุรี FC ได้สิ้นสุดลงตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้ ผมได้เล่นทั้งหมด 31 เกม แล้วก็ 2,772 นาทีในสนามสำหรับฤดูกาล 20-21 ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณผู้บริหารโค้ชสตาฟเพื่อนร่วมทีม และก็แฟนคลับสุพรรณบุรี FC ทุกคนนะครับที่สนับสนุน แล้วก็สโมสรมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดที่พวกเรานั้นต่อสู้ไปด้วยกัน ผมขอขอบคุณพระเจ้าที่มอบโอกาสให้กับผมในการสวมเสื้อของสโมสรสุพรรณบุรี FC แห่งนี้ และผมขออวยพรให้สโมสรสุพรรณบุรี FC นะครับประสบความสำเร็จของสโมสรครับ ผมขอขอบคุณสโมสรสุพรรณบุรี FC ที่นี่คือบ้านของผมด้วยรักและเคารพ สำหรับข่าวต่อไปครับสโมสรลพบุรียูไนเต็ดนะครับแล้วก็ฟุตบอลลพบุรีอะคาเดมี่ทำ MOU ร่วมกับศูนย์ฝึกกีฬาใจฟ้าอะคาเดมี่เพื่อพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมกีฬาฟุตบอลของจังหวัดลพบุรีให้ก้าวสู่ระดับสากล โดยเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเด็กๆและก็เยาวชนในท้องถิ่น รวมถึงนักกีฬาในจังหวัดลพบุรี ทั้งยังส่งเสริมเรื่องการศึกษาควบคู่กับการปลูกฝังให้กับเด็กๆเนี่ยเป็นคนดีเป็นนักกีฬาที่ดีมีคุณภาพ จึงเมตตาได้อนุมัตินะครับศูนย์ฝึกกีฬาใจฟ้าเป็นสถานที่ฝึกซ้อมหลักของสโมสรลพบุรียูไนเต็ด แล้วก็ได้ใช้สนามกีฬาใจฟ้าสเตเดียมเป็นสนาม เย้า พร้อมกับอำนวยความสะดวกต่างๆในการฝึกซ้อม เพื่อการแข่งขันรายการต่างๆ แล้วก็ทุกรายการนะครับที่ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดทำขึ้น นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ